มาพบเจอกันแล้วนะคะพี่น้องคะในช่องเหรียญของรักของหวงขอบคุณทุกแรงใจทุกกำลังใจที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะถ้าได้คอมเมนต์มั่งก็จะเป็นการดีที่สุดเลยนะคะ วันนี้ก็นำเหรียญที่ห้าอยากก็ต้องห้านะคะ คือเหรียญที่นำมาจับคู่นะคะก็เป็นเหรียญเรือหงส์เหมือนกัน แต่ว่า ถ้าดูพอโซ่ก็ต่างกันนะคะห่างกันเป็นสิบปีนะคะพอโซ่รูปแบบเรือหงส์ก็ ไม่เหมือนกันนะคะแต่ก็คล้ายๆกันนะคะ ราคานะคะด้านหน้านี่ก็เป็นเหรียญที่เขา ว่านะคะก็ราคาหนึ่งบาทนะคะสมัยแต่เด็กนะคะ นี่ก็สมัยแต่เด็กเหมือนกันนะคะก็ราคา ห้าบาทนะคะราคาแตกต่างกันทั้งสองเหรียญคือหนึ่งบาทกับห้าบาท พอโซ่ก็แตกต่างกันสองพันห้าร้อยยี่สิบกับสองพันห้าร้อยสามสิบนะคะ เรามาดูความแตกต่างกันหลายๆอย่างนะคะแต่ว่าสิ่งที่เหมือนกันก็คือ ในเหรียญก็จะมีเรือหงส์ไม่ว่าเรือหงส์จะรูปลักษณะแตกต่างกันก็ถือว่าเป็นเรือหงส์หมดก็มาวิ่งอยู่สองตัวนะคะ ต่อไปเหรียญห้าบาทเหล็กว่านะคะเหรียญนี้ไม่ว่าก็พศสองพันห้าร้อยสามสิบก็เป็นเรือหงส์นะคะ มาพลิกดูด้านหน้านะคะด้านหน้าก็ ก็เป็นธรรมดานะคะคือรัชกาลที่เก้าประเทศไทยนะคะ มาดูเหรียญพศสองพันห้าร้อยสามสิบนะคะก็ รัชกาลที่เก้าเหมือนกันนะคะภูมิพลอดุลยเดชนะคะ คือเหรียญนี้ใหญ่ว่าราคาหนึ่งบาทเหรียญนี้เล็กว่าราคาห้าบาทมีรอยบินเลยนะคะบินบินภาษาหนูก็เรียกว่าบิน ข้างๆนะมีรอยแสดงว่าชายมาย่างมากมายแล้วนะคะ ใครมีก็นำมาจับคู่กันนะคะ แล้วก็หวังว่าหลายๆท่านคงจะเก็บสะสมเพื่อการทำคลิปนะคะ เป็นคลิปที่ลงใน YouTube ก็สักวันหนึ่งก็มีรายได้เข้ามาแล้วก็บาทสองบาทสิบบาทก็แล้วแต่นะคะแต่ต้องให้คนติดตามเป็นปันๆโกนแล้วก็ได้เป็นสี่พันชั่วโมง นะคะซึ่งยากมากนะคะจงเรียนกองละกองว่วงก็ได้ไม่จ้ากี่ชั่วโมงที่นะคะถ้าไปดูจากหลังบ้านของ YouTube แต่ไม่ปลื้อนะคะ ท่านที่เข้ามารับชมคงจะมีความเมตตากรุณานะคะช่วยกันดูให้ได้สัก หนึ่งนาทีก็ยังดีนะคะก็ประคุณหลวงหน้าค่ะ ก็เรียนนี้นะคะใครมีก็นำมาจับผูนะคะก็คือเรือองค์เหมือนกันราคาหนึ่งบาทพศสองพันห้าร้อยยี่สิบอันนี้เรือองค์ อาบาท พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบ นะคะ ก็ถ้าใครมีก็จับมา คนละรูปแบบแต่ก็สวยงามเหมือนกันนะคะ สำหรับวันนี้ช่องเหรียญของรักของหวงก็ไม่มีอะไรจะมอบให้ท่านนอกจากความรู้เล็กๆน้อยๆนะคะ ถ้าว่าเกิดทำอะไรผิดพลาดก็หวังว่าคงจะให้อภัยนะคะเพราะว่าเป็นมือใหม่นะคะ ก็นำความรู้มาให้ถึงว่าไม่รับซื้อยังไม่ซื้อไม่ใกล้แต่ก็ถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ในสิ่งที่ควรจะทำนะคะไม่ได้เสียหายอะไร ก็ให้ทุกท่านมีความสุขกับการรับชมเรียนได้นะคะสำหรับวันนี้ขออำลาทุกท่านไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ